สวัสดีจ้า วันนี้ลบล่มเพื่อนๆ มื้อนี้วันอาทิตย์จ้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด อัปเดตสวนจะอัปเดตสวน เดี๋ยว มื้อวานเสิร์ชรื้อสวนออกจ้ารื้อต้นไม้ออกเนาะ เห็นบ่ มื้อวานเฮ็ดได้ประมาณหกเจ็ดแผ่นจ้าเพื่อนๆ เมื่อย บ่ทันแล้วจ้า มื้อนี้ลมแรงแรงเพื่อนๆ โหระพาเธอสิฟ้าวกินเนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้วเพื่อนๆ มันเป็นโรค แต่ก่อนนี่งามงามเด้เพื่อนๆ โหระพาแตกงามงามจ้า ตอนนี้มันก็สิเป็นโรคเนาะ เนี่ย อากาศเริ่มหนาวมันก็สิเป็นใบจั่งซี้เพื่อนๆ ใบดำจ้า เสร็จก็สิตัดออกเบิดเลยเพื่อนๆ ตัดออกเบิด เอา เอารื้อออกเบิดเลย แล้วก็เก็บเอาใบมันเข้าตู้เย็นเนาะจ้าเนาะ เนี่ย แต่ก่อนนี่งามงามเด้ ช่วงนี้เสร็จกิน กินดู๋จ้า กินบ่อยเนาะ เพราะว่าต้องฟ้าวกิน อากาศเยอรมันมันเริ่มสิหนาวแล้วเพื่อนๆ นี่คือผักบุ้ง เห็นบ่ โพดโพบักโม่บักแตงมาเบิ่งใบ <coughs> มาเบิ่งใบผักบุ้งเพื่อนๆ พู้น ใบผักบุ้งใหญ่ใหญ่จ้า สิบ่ค่อยได้เฮ็ดกินเพื่อนๆ เห็นบ่ งามพร้อมบาดนี้ พู้น ใบผักบุ้งแหม เนี่ย <coughs> โอ๊ย ขี้กระเทอะคาคอ <coughs> เป็นหวัดจ้า สตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่ใหญ่ พู้น มาเบิ่ง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆจ้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆเก็บสตรอเบอรี่ก่อนเนาะ ดอกไม้ อันนี้ แต่ก่อนนี่เป็นสีขาวเนาะ เฒ่าแก่มาก็เป็นสีแดง สีชมพูไปละจ้า เพียบ สวนก็รกจ้า เห็นบ่ พู้น มา มาเก็บไอ้สตรอเบอรี่จ้า บัดนี้เพื่อนๆ สตรอเบอรี่เสิร์ชได้กินตลอดเลยจ้า อืม ยังบ่ทันละสุกเนาะเพื่อนๆ เนาะ เอาดีบ่ อืม เอา เอาไว้นี่ละ บ่ทันละเอาดอก พู้นน่ะ เต็มอยู่เลยเพื่อนๆ เนี่ย โอ้ย เน่าเบิด ปูแต่กระเบื้องหลาย ช่วงนี้บ่มีเวลาจ้าเพื่อนๆ ปล่อยให้มันเน่า โอ้ย มันอิหยัง หนอนกิน โอ้ย ลูกบักใหญ่มากินของกันเนาะ โอ้ยเนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เน่าจ้า เสิร์ชกินบ่ทันเด้เพื่อนๆ เสิร์ชบ่เก็บจ้า เสิร์ชบ่เก็บเพราะอิหยังฮู้บ่ เพราะบ่มีเวลา อันนี้ก็เน่าพุ้น เน่าถิ่มให้เพื่อนๆ เสิร์ชปล่อยให้มันเน่าถิ่มเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือกันจ้า เอาถิ่ม สองลูกนี้เอาถิ่มจ้า เนี่ย พุ้นเพื่อนๆ เพียบ ทางพุ้นก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้า